สวัสดีครับ สวัสดีสุขุสุขคนกันแล้วกันครับวันนี้นะครับต๋อง ธวัชชัย นะครับ มามอบงานเพลงพิเศษนะครับให้ครับ นะครับครูอีทนะครับแล้วก็ทางด้านของ เพื่อนประจวบกันแล้วกันเนาะนะครับ เป็นงานเพลงเฉพาะกาลนะครับ เรื่องราวของ จ่าจวบนะครับ เพิ่น มอบความรู้สึกให้ครับครูอีทนะครับเจ้าสาวในมื้อนี้แล้วก็จะเป็นนะครับแม่บ้านแม่สีเลื่อนนะครับให้ครับ จ่าจวบตลอดไปนะครับ ฉลองวิวาห์ครับมื้อนี้ครับต๋อง ธวัชชัยขอไปหลายๆมื้อนี้บ่ได้เดินทางไปร่วมนะครับ อยู่อุบลเนาะนะครับมื้อนี้มีงานอยู่อุบลนะครับต๋อง ธวัชชัยก็อยู่ทางฐานทัพเรือสัตหีบนะครับบ่ได้ไปติดภารกิจนะครับจ่าจวบว่า แต่งเพลง จากหัวใจของจ่าจวบมอบให้กับครูอีทในวาสันนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นตัวแทนนะครับของเพื่อนๆนะครับทร43นะครับสุขุสุคนเนาะนะครับนักเรียนจากทหารเรือรุ่น43นะครับจ่าจวบนะครับ มอบให้กับครูอีท สุภาพบุรุษทหารเรือนะครับมื้อนี้โชคดีหลาย <coughs> จ่าจวบโชคดีครับ ในครูอีทนะครับเป็นคู่ชีวิตจังไดก็ขอให้มีความสุขนะครับ ไปตลอดนะครับ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรคือผู้เฒ่าคนว่าเนาะนะครับมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง นะครับ อยู่ด้วยกันหักกันไปนะครับซื่อสัตย์มั่นคงต่อกันนะครับมื้อนี้มากไปพ่อให้โดยงานเพลงนี้นะครับ ถือว่าเป็นจ่าจวบร้องให้ก็แล้วกันเป็นความรู้สึกของจ่าจวบเด้อครูอีเด้อนะครับผู้ใดฟังอยู่ค่ะนะครับขอให้มีความสุขหรือว่าจะเอาไปใส่ในชีวิตก็ได้นะครับ มีเมียเป็นคู่นี่ บ่ธรรมดาเด้ คู่คือผู้รู้นะครับ ชื่อเพลงว่า ผู้ชายธรรมดานะครับจากหัวใจจ่าจวบครับมอบให้กับครูอีทกันแล้วกันครับเฉพาะการครับแต่ง1 ชั่วโมงนะครับ บ่มีฝีมือในการแต่งเพลงนะครับมั่วๆนะครับ <coughs> ใส่เสียงสมือครับแหบ <coughs> ผู้ชายบ้านๆกล้าสาบานว่าใจฮักจริงบ่ลวงหลอกกรอกกลิ้ง ให้ผู้หญิงเจ็บช้ำดอกเด้อ รักแรกที่เกิดกับหัวใจเมื่อได้พบเจอที่หาดคูเดือให้อ้ายได้เจอ คนที่สะดุดหัวใจ สาวครูคนงามบ่ต้องถามอ้ายฮักส่ำใดแค่พอเธอแรกก็มั่นใจ สิดูแลไป ตลอดชีวิต ถึงอ้ายเฒ่าไปอีแน่ก็อย่าไปแค่ไผเด้อคู่อีดตามหาเจ้าดนจนลืมคิด โอ้ยชีวิตเกือบเฒ่าไปนอ แต่ยังบ่เฒ่าเด้อครูอีสเด้อ ผู้ชายบ้านๆขอสาบานต่อหน้าเจ้า จากมื้อนี้จนฮอดมื้อเฒ่า จนว่าเฮาสิตายจากกัน สิบ่ฮักไผสิบ่แบ่งใจให้ไผ ทั้งนั้น รักและซื่อสัตย์มั่นคงต่อกัน เว้ามาเบิดนั้น เจ้าจงมั่นใจ ต่อจากนี้ไป สิเอาหัวใจและร่างกาย มอบถวายรับใช้ ให้ครูอีสผู้เดียวเด้อ ผู้ใดฟังอยู่สิเฮ็ดคือข้อยกะบ่ว่าดอกเด้อ เชื่อเมียฟังเมียดีรวยเสมอ อ้ายฮักเธอเด้อครูอีส ผู้ชายบ้านๆขอสาบานต่อหน้าเจ้า จากมื้อนี้จนฮอดมื้อเฒ่า จนว่าเฮาสิตายจากกัน สิบ่ฮักไผสิบ่แบ่งใจให้ไผ ทั้งนั้น รักและซื่อสัตย์มั่นคงต่อกัน เว้ามาเบิดนั้น เจ้าจงมั่นใจ ต่อจากนี้ไป สิเอาหัวใจและร่างกาย มอบถวายรับใช้ ให้ครูอีสผู้เดียวเด้อ ผู้ใดฟังอยู่สิเฮ็ดคือข้อยบ่หวงดอกเด้อ รักเมียเชื่อเมียดีรวยเสมอ อ้ายฮักเธอเด้อครูอีส ได้เมียเป็นครูเธอคือผู้รู้เสมอไผตั๋วหยังระวังเด้อ อย่าไปตั๋วละเด้อครูเด้อนะครับคำว่าครูฮู้เสมอ ตั๋วจังได๋จักมื้อก็ฮู้ จ่าจวบ เจ้าอย่าตั๋วเราเด้อ สิเป็นเบลอเบลอวิ่งวิ่ง ได้เมียเป็นครู เธอคือผู้รู้เสมอ ไผตั๋วหยังระวังเด้อ สิเป็นเบลอเบลอ วิ่งวิ่ง ขอให้มีความสุขหลายๆกันแล้วกันเด้อนะครับ จ่าจวบแล้วก็ครูอีสนะครับ มื้อนี้นะครับ บ่ได้ไปในร่วมงานนะครับ บ่ได้ไปในงาน แต่ว่าก็ยังส่งใจไปคือเก่านะครับ ให้กับจ่าจวบนะครับ เพลงเฉพาะกาล แล้วก็ครูอีสด้วยกันแล้วกัน จากนะครับ ต๋อง ธวัชชัยนะครับ ทร 43 เด้อนะครับ ขอให้อยู่นำกันจนเฒ่าจนแก่นะครับ จนตายจากกันพุ้นละนะครับ ฮักกันมั่นแก่นไป ซื่อสัตย์ต่อกันเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ